ในบรรดาเหล่าผู้ที่ติดตามพระพุทธเจ้า เคยสงสัยไหมครับว่าใครกันคือคนแรกสุดที่เข้าใจคำสอนของพระองค์ได้จริง ๆ การเดินทางของท่านคนนี้เริ่มต้นด้วยความตั้งใจอันยิ่งใหญ่เมื่อแสนกัปที่แล้ว และนี่คือเรื่องราวของพระอัญญาโกณฑัญญะครับ
มันเป็นคำถามที่น่าคิดนะครับว่า การจะเป็นคนแรกที่เข้าถึงสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบเนี่ยต้องทำยังไง อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งมีความพร้อมมากกว่าคนอื่นๆ เป็นพันเป็นหมื่นคน คำตอบของคำถามนี้อาจจะซ่อนอยู่ในการเดินทางที่ยาวนานจนเราคาดไม่ถึงของพระอัญญาโกณฑัญญะนี่แหละครับ
เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นในยุคของพระโคตมะพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่เราต้องย้อนเวลาย้อนกลับไปไกลแสนไกลเลย สู่ปณิธานครั้งแรกสุดที่เป็นเหมือนการจุดประกายเรื่องราวทั้งหมดนี้ขึ้นมา
คือในอดีตชาติอันไกลโพ้นชาติหนึ่งของท่าน ท่านได้ไปเห็นภาพภาพหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตท่านไปตลอดกาลเลยครับ ภาพที่พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระทรงประกาศยกย่องภิกษุรูปหนึ่ง ว่าเป็นผู้ที่บรรลุธรรมได้ก่อนใครทั้งหมด พอเห็นภาพนั้นเท่านั้นแหละครับ ความปรารถนาอันแรงกล้ามันก็จุดประกายขึ้นในใจท่านทันทีว่า สักวันหนึ่ง ท่านจะต้องเป็นแบบนั้นให้ได้
แล้วต้องบอกว่าความปรารถนานี้ไม่ใช่แค่คิดเล่น ๆ ในใจนะครับ ท่านลงมือทำแบบยิ่งใหญ่จริง ๆ คือท่านจัดถวายมหาทานแด่พระพุทธเจ้า และพระภิกษุอีกเป็นแสนรูป นานถึง 7 วันเต็ม ๆ และในวันสุดท้ายก็ได้นำผ้าเนื้อดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ มาถวาย พร้อมกับประกาศความตั้งใจอันยิ่งใหญ่นั้นออกไปให้ก้องกังวานเลย
และนี่คือคำตอบที่ท่านได้รับโดยตรงจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าครับ เป็นพุทธพยากรณ์ที่เป็นเหมือนการยืนยันอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า แม้ว่าปลายทางนั้นจะต้องรอคอยนานถึง 100,000 กัปก็ตาม
พอมาดูไทม์ไลน์นี่โอ้โห100,000 กัปนี่มันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานจนเราจินตนาการตามแทบไม่ถูกเลยนะครับ แต่ความตั้งใจของท่านไม่เคยจางหายไปไหนเลย ผ่านไป 91 กัปท่านก็ยังย้ำเตือนปณิธานเดิมของตัวเองอยู่เสมอ จนกระทั่งมาถึงชาติปัจจุบันนี่แหละครับ ความมุ่งมั่นที่ไม่เคยสั่นคลอนนี่แหละ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด
เอาละครับ ตัดภาพมาเลย เวลาผ่านไปนับแสนกัป ในที่สุดคำทำนายนั้นก็ใกล้ความจริงเข้ามาทุกที ท่านได้กลับมาเกิดในชาติสุดท้าย ในฐานะพราหมณ์หนุ่มที่เฉียบแหลมมากๆ ชื่อว่าโกณฑัญญะ ซึ่งก็ตรงกับยุคสมัยของเจ้าชายสิทธัตถะพอดีเป๊ะ
พอเจ้าชายสิทธัตถะประสูติปุ๊บเนี่ย เรื่องใหญ่เลยครับ พราหมณ์ผู้ทรงความรู้จากทั่วแคว้น 108 ท่าน ถูกเชิญตัวมาเพื่อทำนายพระลักษณะ แต่ในบรรดาผู้ที่เก่งกาจที่สุดเหล่านั้น มีเพียง 8 ท่านเท่านั้นครับ ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ทำนายอนาคตของเจ้าชายน้อย
ในขณะที่พราหมณ์อาวุโส7ท่าน มองเห็นอนาคตเป็นสองทาง คือถ้าไม่ออกไปเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ก็ต้องออกผนวชแล้วตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน แต่โกณฑัญญะซึ่งเป็นผู้ที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่ม กลับเห็นต่างออกไปครับ ท่านยกนิ้วขึ้นมาแค่นิ้วเดียว แล้วฟันธงเลยว่า มีทางเดียวเท่านั้น เจ้าชายพระองค์นี้จะเสด็จออกผนวชและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ไม่มีทางเป็นอื่นไปได้
และด้วยความที่ท่านมั่นใจในคำทำนายของตัวเองแบบ100%นี่แหละครับ พอได้ข่าวว่าเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวชเท่านั้นแหละ โกณฑัญญะก็ไม่รอช้าเลย ท่านสละทุกสิ่งทุกอย่าง และออกบวชติดตามไป พร้อมกับชวนบุตรของพราหมณ์อีก4คนไปด้วยกัน จนเกิดเป็นกลุ่มที่เรียกกันว่า ปัญจวัคคีย์นั่นเองครับ
เวลาผ่านไปอีกหลายปีแห่งการแสวงหา ในที่สุดที่ป่าอิสิปนะมฤคทายวัน กลุ่มปัญจวัคคีย์ก็ได้กลับมาพบกับอดีตเจ้าชายสิทธัตถะอีกครั้ง แต่การกลับมาเจอกันครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะตอนนี้พระองค์คือพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้แล้ว
แต่เชื่อไหมครับว่า ตอนแรกพวกเขากลับไม่ได้ดีใจเลยนะ คือพวกเขาผิดหวังที่เห็นพระองค์เลิกบำเพ็ญทุรกิริยา หรือการทรมานตนเองอย่างหนัก แล้วกลับมาเสวยพระกยาหารตามปกติ ในสายตาของพวกเขาตอนนั้น มันเหมือนการยอมแพ้ครับ ถึงขนาดนัดแนะกันเลยว่าจะไม่ให้ความเคารพพระองค์
แต่พอได้เจอพระองค์จริง ๆ เท่านั้นแหละครับ ด้วยพระบารมีที่เปล่งประกาย ข้อตกลงที่นัดกันไว้ก็ลืมไปหมดเลย และเมื่อพระองค์เริ่มแสดงธรรมเทศนาครั้งแรก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แก่นของคำสอนนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ นั่นก็คือ หนทางที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสุดโต่ง
พระองค์ชี้ให้เห็นชัดๆเลยครับว่า มีทางสุดโต่งอยู่2เส้นทางที่ต้องหลีกเลี่ยง ทางแรกคือการบกมุ่นในความสุขสบายทางโลกมากเกินไป ซึ่งมันทำให้จิตใจเราหย่อนยาน อีกทางหนึ่งก็คือการทรมานร่างกายอย่างเอาเป็นเอาตาย ซึ่งมีแต่ความเจ็บปวดและไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย พระองค์บอกว่า ท่านลองมาหมดแล้วทั้งสองทาง และรู้ดีว่ามันไม่ใช่คำตอบ
แล้วคำถามก็คือ ทางออกอยู่ตรงไหนล่ะ พระองค์จึงทรงเสนอทางเลือกที่ 3 ครับ นั่นก็คือทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา มันคือแนวทางปฏิบัติที่สมดุล ไม่ตึงไปไม่หย่อนไป ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 หนทางเดียวที่จะนำไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง
และในขณะที่พระธรรมเทศนากำลังดำเนินไปนี่เองครับ ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ปณิธานที่โกณฑัญญะได้ตั้งมั่นเอาไว้เมื่อแสนกัปก่อน ก็ถึงเวลาที่จะกลายเป็นความจริงแล้ว
คือในจังหวะที่ท่านโกณฑัญญะกำลังตั้งใจฟังธรรมอยู่นั้น มันเหมือนมีอะไรบางอย่างสว่างวาบขึ้นมาในใจ เหมือนจิ๊กซอว์ทุกชิ้นมาต่อกันลงล็อกพอดี ปริศนาทุกอย่างที่เคยมีมันคลี่คลายออกหมด ดวงตาเห็นธรรมอันบริสุทธิ์ได้บังเกิดขึ้นกับท่านเป็นคนแรกในโลกครับ พอพระพุทธองค์ทอดพระเนตรเห็นการบรรลุธรรมนั้น พระองค์ก็ทรงเปล่งอุทานออกมาด้วยความยินดีว่า อัญญาสิวรตัญญู
ซึ่งคำนี้แปลว่าโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ และนี่คือคำยืนยันครับ แล้วก็เป็นที่มาของชื่อพระอัญญาโกณฑัญญะครับ ที่แปลว่าโกณฑัญญะผู้รู้แล้ว เป็นการสิ้นสุดการรอคอยที่ยาวนานถึง 100,000 กัปอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
ทีนี้หลังจากวินาทีประวัติศาสตร์นั้นแล้ว ชีวิตของสาวกองค์แรกเป็นยังไงต่อ เราลองมาดูเรื่องราวในช่วงสุดท้ายในชีวิตของท่านกันบ้างครับ
ในช่วง 12 ปีสุดท้ายของชีวิต ท่านเลือกที่จะปลีกตัวไปอยู่เงียบๆครับ เหตุผลก็น่าสนใจมากเลย ข้อแรกคือท่านคงรู้สึกเหนื่อยที่ต้องคอยต้อนรับผู้คนมากมายไม่ขาดสาย ข้อ 2 คือ ท่านรู้สึกท้อใจกับศิษย์บางคนที่สอนยากสอนเย็น แต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องความถ่อมตนครับ ท่านไม่อยากให้พระอัครสาวกอย่างพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ต้องลำบากใจในการมาแสดงความเคารพท่าน ในฐานะผู้มีอาวุโสสูงสุดในตอนนั้น
ท่านก็เลยเลือกไปใช้ชีวิตแบบสงบๆท่ามกลางธรรมชาติในป่าหิมพานต์ครับ
และเมื่อท่านรู้ตัวว่าอายุขัยของตนใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ท่านก็ได้กลับมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายครับ เพื่อทูลลาปรินิพพาน พร้อมกับกล่าวถ้อยคำที่น่าจดจำนี้ ซึ่งการเป็นสรุปการพบกันครั้งแรกที่นำไปสู่การรู้แจ้ง และการพบกันครั้งสุดท้ายที่นำไปสู่การจากลา พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทำให้เราอดหันกลับมามองตัวเองไม่ได้นะครับ การเดินทางที่ยาวนานมากๆ ของพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยมีปณิธานเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางที่ชัดเจน แล้วในชีวิตของแต่ละคนล่ะครับ เรามีเป้าหมายหรือความปรารถนาระยะยาวอะไร ที่กำลังเป็นเหมือนดาวเหนือ คอยนำทางให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าอยู่หรือเปล่า